สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมกับบรรยากาศการฝึกซ้อมการสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัย ในหัวข้อการปฏิบัติงานเชื่อมสายแรงสูง สามสิบสาม เค วี ต้นทางแยกโดยใช้รถแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องของพนักงานช่างและผู้ช่วยช่าง พี เอ สุไหงโกลกและการไฟฟ้าย่อยในสังกัดครับ ก่อนที่แต่ละทีมจะออกไปปฏิบัติงานนะครับ จะต้องมีการตรวจสอบความพร้อมของยานพาหนะ และความพร้อมของชุดปฏิบัติงานนะครับ ตามแบบฟอร์มของ พี เอ เอส เอ็ม เอส นะครับ โดยทาง Safety นะครับได้มีการทำเป็นรูปแบบ คิว อาร์ Code นะครับ โดยพขรนะครับจะมีการตรวจสอบนะครับยานพาหนะตามแบบฟอร์ม พี เอ เอส เอ็ม เอส นะครับ ครับเมื่อพขรนะครับตรวจยานพาหนะพร้อมนะครับ เราจะมากันที่ช่างผู้ควบคุมงานนะครับ จะต้องมีการตรวจสอบความพร้อมของ ผู้ปฏิบัติงานภายในทีมนะครับ ว่ามีความพร้อมในเรื่องของชุด พี พี อี สภาพร่างกายว่าพร้อมทำงานในวันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะครับ โดยเราได้เตรียม คิว อาร์ Code นะครับ ตามแบบฟอร์มแบบ พี เอ เอส เอ็ม เอส ครับเมื่อสแกนเสร็จนะครับ จะมีการตรวจความพร้อมโดยช่างผู้ควบคุมงานนะครับ ตรวจในเรื่องของ พี พี อี นะครับ หมวกใส่รัดข้าง แล้วก็เครื่องแต่งกายนะครับ ถุงมือรองเท้าพร้อมสำหรับการปฏิบัติงานวันนี้หรือไม่นะครับ เมื่อมาถึงหน้างานนะครับ จุดปฏิบัติงานนะครับ ช่างผู้ควบคุมงานแล้วก็ผู้ปฏิบัติงานภายในทีมนะครับ จะต้องมีการตรวจสอบนะครับ การวางขาช้างนะครับ แล้วก็มีการกั้นพื้นที่นะครับ โดยใช้กรวยแล้วก็ป้ายกั้นไว้นะครับ ตามมาตรฐานความปลอดภัย พี เอ นะครับ ก็จะมาตั้งทีมนะครับ เพื่อที่จะวางแผนในการปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็ชี้แจงงานที่ได้รับมอบหมายในวันนี้นะครับ รวมทั้งนะครับมีการวิเคราะห์ความเสี่ยง แล้วก็การทำ เค วาย ที นะครับ ในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านรองทอนะครับ คุณวิโรจน์แววสุวรรณนะครับ รองผู้จัดการด้านเทคนิคการไฟฟ้าสุไหงโกลกนะครับ มาเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมสร้างความตระหนักการปฏิบัติงานเชื่อมสายแรงสูง สามสิบสาม เค วี ต้นแยกนะครับในวันนี้ครับหลังจากประชุมชี้แจงงานที่ต้องทำในวันนี้นะครับ ทางชุดปฏิบัติงานนะครับ จะต้องมีการทำ เค วาย ที นะครับ นำคำกล่าวที่ได้จากการวิเคราะห์ความเสี่ยง แล้วก็จุดอันตรายต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในการปฏิบัติงานในวันนี้นะครับนำมาแปลงเป็น เค วาย ที นะครับ
ตามข้างบนประมาณนี้ครับ ข้างล่างด้วย งานตามขั้นตอน ปลอดภัยโอเค ปฏิบัติงานตามขั้นตอน ปลอดภัยระวังราวปลอดภัยโอเค ปฏิบัติงานตามขั้นตอน ปลอดภัยระวังราวปลอดภัยโอเค อุบัติเหตุหนึ่งศูนย์โอเค จะทำการตั้ง manual เบรกเกอร์ feeder สี่เพื่อทำการแก้ไข crossline clamp เฟส ที่อาร์คขาด ครับผม
ครับ
สถานีกรบกรบสี่
สองลบสี่ครับ
ครับครับสถานีกรบสี่จะขอตั้ง manual เบรกเกอร์ feeder สี่นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยน crossline clamp เฟส C arc ขาดเข้าโรงสูบน้ำ บางเล็กครับ
ตอบสถานีลบครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ manual เบรกเกอร์ feeder สี่แล้วนะครับ ครับผมรับทราบครับ
ตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนเชื่อม cross line เข้ากับเฟส C นะคะ เนื่องจากเราได้สับเปลี่ยน cross line ที่ชำรุดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้ได้ปฏิบัติงานเปลี่ยน crossline clamp เฟส C ชำรุดแล้วเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะขอคืน auto เบรกเกอร์ feeder สี่ ครับ
สถานี
กรบกรบสี่
สองลบสี่ครับ อ่าครับ
ครับตอนนี้กรบสี่ดำเนินการเปลี่ยน
อะไรครับ ขอคืน auto เบรกเกอร์ feeder สี่เลยครับ ทราบเวลานี้นะหนึ่งศูนย์สี่สองนะครับ auto เบรกเกอร์ feeder สี่นะ ครับผมรับทราบผมครับ
จะทำการจ่ายไฟเข้าระบบ นะครับ
การปฏิบัติงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมีการเรียกแถวนะครับ เพื่อที่จะสรุปแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็รวมถึงสอบถามถึงปัญหาที่ได้เกิดขึ้นจากการไปจากการปฏิบัติงานในวันนี้นะครับ
อุบัติเหตุเป็นศูนย์ปลอดภัยโอเค อี เอ สุไหงโก ลก อุบัติเหตุเป็นศูนย์ปลอดภัยโอเค อี เอ สุไหงโก ลกอุบัติเหตุเป็นศูนย์ปลอดภัยโอเค